สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพคัดพิเศษงามๆมาฝากเลยครับกับคันนี้นะครับ นานๆจะมีมานะครับกับ Honda Accord นะครับปี สองพัน สองจุดสาม ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหาและชอบ ในส่วนของ Accord ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับเช็คมาทุกระบบนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับ Airbag คู่หน้าด้วยครับ Airbag เอ บี เอส ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ มีจอมาพร้อมนะครับ ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็จอนี้เล่น YouTube ได้ด้วยครับ รถสวยสภาพดีงาม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ Honda Accord สองจุดสาม ออโต้น้ำมันล้วน รถปี สองพัน นะครับ ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่าดูแลสภาพมาอย่างดีมากๆนะครับ ใครที่ชอบและกำลังหานะครับ คันนี้สวยสภาพสมบูรณ์เนียนๆเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ โทรหรือไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ รถอยู่แถวพระรามสองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ เงินอยู่ครบแน่นอน การันตีการจัดส่งได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ด้วยครับ ชมดูได้นะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ราคาสวยๆแบบนี้นะครับ เจรจาต่อรอง รถสภาพดีๆนะครับ ไม่ต้องไปคัดเอง ไม่ต้องไปหาเองนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ชมดูได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยสภาพดีมากๆ ภายในก็สวยหรู ภายนอกก็เงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ครับ ชมดูก่อนนะครับ นำมาฝากนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ รีบโทรรีบตัดสินใจ ราคานี้สภาพนี้จอดไม่นานแน่นอน คัดพิเศษนำมาฝาก ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สวยหรูแบบนี้นะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ ลองชมดูได้เบาะตึงๆ สวยๆ งามๆครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสภาพนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ รีบตัดสินใจนะครับ โทรได้โทรนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยสภาพดีดูแลมาอย่างดีนะครับ ไฟขึ้นลงประตูครบครับซ้ายขวา ลองไปดูรถทดลองขับน่าจะโดนแน่นอนนะครับ หรือจะลองเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน รถไม่หายครับ รถสวยสภาพดีงามราคายอดเยี่ยม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว งูเห่าตัวนี้ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ ปี สองพัน นะครับ แต่สภาพเรียกว่าดูแลมาดีแล้วก็ใช้มันน้อยมากๆนะครับ แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมห้องเครื่องแห้งๆ ท้ายสวยๆ ไม่มีโดนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รับประกันแล้วก็การันตีการจัดส่งแถมการันตีการโอนด้วยครับ ถ้าโอนไม่ได้ซื้อคืนแถมเงินให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราคัดแล้วเช็คแล้ว สภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างทุกจุดนะครับ ลองชมดูได้คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพนี้ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบทรงหรูนะครับ ก็ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับใน Accord Club นะครับ ตัวนี้สภาพงามๆ ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองชมดูได้